สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องของผู้ประกอบการคนหนึ่งที่แบบโหสร้างรายได้เกือบ 3 ล้านดอลลาร์ในแค่ 2 ปีเองนะคะ จากธุรกิจ AI
ครับผม
ที่สำคัญคือเขาไม่มีพื้นฐานเขียนโค้ดเลย ไม่มีดีกรีอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ระดมทุนด้วยนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เอ๊ะ เส้นทางแบบนี้มันเป็นไปได้จริงหรอ แล้วเขาทำยังไงกัน
ครับ คือเรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะครับว่า AI เนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนเศรษฐกิจจริงๆ
ค่ะ
มันมีข้อมูลเลยนะว่าชนชั้นกลางอาจจะลำบากขึ้น แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอีกไม่น่าเกิน 10 ปีเนี่ยงานเกือบเกือบ30%อาจจะโดนแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติไปเลย
โห 30%
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการปรับตัวหรือการหาโอกาสใหม่ๆ จาก AI เนี่ยเลยสำคัญมากๆครับตอนนี้
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ถ้าอยากจะเริ่มทำธุรกิจ AI เนี่ย มันมีทางเลือกมีโมเดลอะไรบ้าง แล้วอันไหนที่ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับคนเพิ่งเริ่มมากที่สุดค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ เท่าที่ดูมานะคะ หลักๆ ก็จะมีอยู่ 5 โมเดลธุรกิจที่เขาพูดถึงกันเยอะๆนะคะ ก็คือ 1. AI Influencer ค่ะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI
อืมครับ
2 ก็คือ AI Consulting หรือการให้คำปรึกษาเฉพาะทางไปเลย 3 คือ AI Automation Agency หรือที่เรียกย่อๆว่า Triple A อันนี้คือสร้างระบบ AI อัตโนมัติให้ลูกค้า
ครับ
4 คือ AI Education เปิดคอร์สสอนเรื่อง AI ค่ะ แล้วก็ 5 อันนี้ดูจะ advance สุด คือ AI SaaS พัฒนาซอฟต์แวร์ AI ของตัวเองให้คนอื่นเช่าใช้
ครับ แต่ละอันนี่ก็ความยากง่ายความซับซ้อนต่างกันไปเลยนะครับ อย่างอินฟลูเอนเซอร์นี่อาจจะดูเริ่มง่ายสุด แค่มีกล้องมีความรู้หน่อย แต่แม้กว่าจะสร้างตัวตนให้คนติดตามจริง ๆ จัง ๆ ได้นี่ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
จริงค่ะ
ส่วน Consulting นี่ก็ต้องเชี่ยวชาญเฉพาะทางมาก ๆ จริงๆเนี่ยนะครับ ถึงจะน่าเชื่อถือ ส่วน SaaS นี่โอ้โหอันนี้ไปไกลสุดเลย อาจจะต้องใช้ทุนเยอะ ความเสี่ยงก็สูง และเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากด้วย
อืม
ส่วน Education ก็น่าจะต้องมีประสบการณ์ มีผลงานอะไรมาโชว์ก่อนนิดนึงเนาะคนถึงจะอยากมาเรียนด้วย
อ่าฮะแล้วโมเดลที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เขาแนะนำสำหรับคนทั่วไปเลย โดยเฉพาะคนที่แบบไม่ได้เก่งเทคนิคไม่ได้เขียนโค้ดเป็นเนี่ย คือ Triple A ใช่ไหมคะแต่นี่มันคืออะไรกันแน่คะ
ใช่ ใช่ครับ ตัว Triple A หรือ AI Automation Agency เนี่ยแหละครับ ที่เขาค่อนข้างแนะนำคือมันคือการที่เราเข้าไปช่วยธุรกิจต่างๆนะครับ เอา AI มาใช้แก้ปัญหาให้เขา
อ๋อ
อย่างเช่น ไปสร้างแชทบอทช่วยตอบลูกค้าให้ หรือทำระบบจัดการเอกสารอัตโนมัติ หรือว่า ระบบช่วยนัดหมายอะไรแบบนี้ครับ เป้าหมายก็คือช่วยให้เขาประหยัดเวลา หรือไม่ก็หาเงินได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วข้อดีมาก ๆ เลยคือ เราสามารถใช้เครื่องมือที่เขาเรียกว่า low code หรือ no code ได้ อย่างพวก Zapier Make อะไรพวกนี้
อ๋อ ที่เหมือนตัวต่อเลโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือมันทำให้เราสร้างระบบได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเองทั้งหมด หรือบางทีก็ไม่ต้องเขียนเลย
โอ้ ฟังดูเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วทักษะล่ะคะ ทักษะที่ได้จากการทำ Triple A พวกนี้เนี่ย มันเอาไปต่อยอดอะไรได้อีกไหมคะ
โอ้โห นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ คือทักษะที่เราจะได้จากการทำ Triple A เนี่ย อย่างเช่นการทำความเข้าใจปัญหาจริง ๆ ของธุรกิจนะ แล้วก็เลือกใช้ AI ให้มันเหมาะสม หรือการคุยกับ AI ให้มันทำงานได้ดี ๆ หรือที่เรียกว่า prompt engineering เนี่ย
ค่ะ
ทักษะพวกนี้ ต้องบอกว่ามันมีมูลค่าสูงมากในตลาดตอนนี้เลยครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะ บริษัทต่างๆกำลังแบบว่ามองหาคนทำเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลย มันเป็นทักษะที่แข็งแรงมากๆครับ
มีตัวอย่างไหมคะว่าทำได้จริง อย่างเคสผู้ประกอบการคนแรกที่เราพูดถึง เขาทำ Triple A ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คนต้นเรื่องเนี่ยเขาสร้างเอเจนซี่ของตัวเองชื่อ Morningside AI นะครับทำรายได้เกินแสนดอลลาร์ต่อเดือนไปแล้ว
โห เดือนละแสนเหรียญ แสนเหรียญ
ใช่ครับแสนดอลลาร์ต่อเดือน หรืออย่างมีเคสลูกศิษย์เขาคนหนึ่งชื่อไอเซอาอันนี้น่าสนใจมาก คือเขาทำรายได้ถึง 25,000 ดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเองเลย
จริงเหรอคะ ทำยังไงอะคะ
คือเขาโฟกัสไปที่การสร้างระบบ AI ช่วยนัดหมายลูกค้า หรือ AI Appointment Setters อะครับทำให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นโค้ชหรือเป็นที่ปรึกษาโดยเฉพาะเลย
อ๋อ คือหา niche หรือตลาดเฉพาะกลุ่มของตัวเองเจอ ก็ไปได้ไกลขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ จับ niche ให้ถูกนี่สำคัญมาก
งั้นถ้าสมมุติว่าอยากจะเริ่มทำ AI บ้างแล้วล่ะคะ ต้องเริ่มยังไง ดูเหมือนจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ มันก็มีขั้นตอนหลักๆ ที่เขาแนะนำไว้นะครับ ประมาณ 3 ขั้นตอนง่ายๆ คือ 1. เรียนรู้ learn ก่อนเลย
ค่ะ
ปูพื้นฐานทำความเข้าใจก่อนว่า AI แต่ละแบบ เช่นแชทบอทหรือ voice agents ที่เป็น AI รับโทรศัพท์แทนเรา หรือพวก workflow automation ระบบทำงานอัตโนมัติเนี่ย มันทำงานยังไง แล้วก็ฝึกทักษะสำคัญมากๆ อย่างที่บอกไปคือ prompt engineering การเขียนคำสั่งให้ AI
อืม
2 คือลงมือทำครับ apply ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ๆ คือต้องลองทำโปรเจกต์จริง ๆ ดู อาจจะเริ่มจากทำให้เพื่อนทำให้คนรู้จัก หรือลองหาใน community ต่าง ๆ ทำให้ฟรีก่อนก็ได้นะครับ
ทำให้ฟรีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทำให้ฟรีไปก่อนเพื่อ 1 คือเก็บประสบการณ์ 2 คือสร้างผลงานหรือ portfolio ของเรา 3 คือได้เรียนรู้ปัญหาหน้างานจริง ๆ ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ๋อ อ
แล้วพอเรามีประสบการณ์มีผลงานแล้ว ขั้นที่ 3 ก็คือสร้างรายได้ monetize ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มคิดค่าบริการ อาจจะคิดเป็นรายชั่วโมง หรือคิดแบบ cost plus ก็คือดูว่าเราต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็บวกกำไรที่เราต้องการเข้าไป จากนั้นก็เริ่มหาลูกค้าจริงจัง แล้วก็พยายามหา niche หาตลาดเฉพาะกลุ่มของเราให้เจอ มันจะทำให้เราขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือการทำโปรเจกต์ฟรีในช่วงแรกนี่ ฟังดูเหมือนเสียเวลาแต่จริง ๆ มันคือการลงทุนเพื่อเรียนรู้จากของจริงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือการที่เราได้คุยกับลูกค้าจริง ๆ ได้เข้าใจปัญหาเขาจริง ๆ ได้ลองแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการนำเสนอผลงานให้เขาดูเนี่ย สิ่งเหล่านี้บอกว่าเราเรียนจากแค่การดูวิดีโออย่างเดียวไม่ได้เลย
จริงค่ะ
ประสบการณ์ตรงเนี้ยมันสำคัญมากในการสร้างความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตลาดจริง ๆ ด้วยครับ
แล้วมีแบบกรอบเวลาแนะนำไหมคะว่า ควรจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในแต่ละขั้น
เขามีแผนคร่าวๆ แนะนำไว้นะครับ เป็นแผน 6 เดือน
6 เดือน
ใช่ครับ คือ 2 เดือนแรกเนี่ยโฟกัสไปที่การเรียนรู้ทักษะพื้นฐานให้แน่นเลย อาจจะหาคอร์สฟรีหรือแหล่งข้อมูลออนไลน์ต่างๆ มาศึกษา
ค่ะ
พอเข้า 2 เดือนถัดมา คือเดือนที่ 3 4 เนี่ย ก็คือลุยเลยครับ ลงมือทำโปรเจกต์ฟรี เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด สร้าง portfolio ให้ได้เยอะๆ
อืม
แล้วพอ 2 เดือนสุดท้ายคือเดือนที่ 5 ถึง 6 ก็คือเริ่มกระบวนการหาลูกค้าที่จ่ายเงินจริงจังกำหนดราคา หาลูกค้า หา niche แล้วก็เริ่มสร้างรายได้จริง ๆ ครับ
อืม ฟังดูเป็นขั้นตอนที่จับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยนะคะ มีแผนมีแนวทางให้เดินตามได้
ใช่ครับ มันทำให้เรื่องที่ดูอาจจะซับซ้อนหรือดูไกลตัวเนี่ย กลายเป็นสิ่งที่เราค่อยๆ สร้าง ค่อยๆทำไปทีละ step ได้จริง
งั้นสรุปแล้วนะคะ การเข้ามาในโลกธุรกิจ AI โดยเฉพาะโมเดล AI Automation Agency เนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจมาก ๆ เลย แม้ว่าเราจะไม่ได้มีพื้นฐานเขียนโค้ดมาก่อน ก็ยังมีทางให้เริ่มต้นได้ แค่ต้องมีขั้นตอน วางแผน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องลงมือทำจริงจังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือโอกาสมันเปิดกว้างจริง ๆ นะครับตอนนี้ แล้วก็สิ่งที่อาจจะต้องคิดต่อหรือเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันก็คือว่าในวันที่ AI มันพัฒนาเร็วมากขนาดนี้ การหยุดเรียนรู้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว
นั่นสิคะ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าจะทำงานอะไรก็ตาม การปรับตัวการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยแหละครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดเลย ที่จะทำให้เราทั้งอยู่รอดแล้วก็เติบโตต่อไปได้ในระยะยาวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่มันโหถาโถมเข้ามาตลอดเวลาแบบนี้ครับ